Like a Hellcat.
กับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ซุปเปอร์กันนะครับผมวันนี้ ก็ ห่างหายเป็นสัปดาห์แล้วครับทุกคน เพราะว่า ไม่มีเวลาจะทำคลิปนะครับแล้วก็ไม่มีรถ พูดอยู่ประจำทุกคลิปครับว่าไม่มีเวลาไม่มีอ่า รถทำคลิปนะครับก็ วันนี้ผมก็จะมาเดินทางไปออกรถนะครับนะครับ ซึ่งผมได้ออกรถ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี ครับ เดี๋ยวผมขอกลับรถแป๊บ มองไม่เห็นทางครับ โอเคครับผม นี่ก็ถือโทรศัพท์มือเดียวนะครับ ขับรถมือเดียว แป๊บหนึ่ง วันนี้เราก็จะเดินทางไปออกรถกันนะครับผม ซึ่งผมได้ทำเรื่องตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แล้วก็ได้รับรถวันนี้นะครับผม แต่ว่าแบบผ่อนนะครับทุกคน ไม่มีปัญญาซื้อสดนะครับ เรา เราก็ผ่อนเรื่อยๆก่อนนะครับ เอาไว้มีทำคลิปนะครับ เพราะว่า มีโอก็พังไปเรียบร้อยแล้วครับ มันก็ไม่ได้พังแล้วครับ มันก็มันก็ขี่ได้ แต่ว่ามัน สตาร์ทยากครับ ก็เลยอืมไม่อยากจะเอามาขี่ ขี้เกียจมานั่งอุดกาสตาร์ททีนึง ก็ปล่อยไว้นะครับมีโอ เอาไว้ มีโอนั้นก็ไว้เพื่อทำคลิป TikTok นะครับ ไอ้คันนั้นมันรุ่นถึกดำบันนะครับ เราก็จะเดินทางไป บางเข็มนะครับ เป็นมันมีเป็นศูนย์ ศูนย์ฮอนด้าอยู่นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรพูดนะครับทุกคน เพราะว่าขับรถครับมองทางไปด้วย ถ่ายคลิปไปด้วย ถือโทรศัพท์มือเดียวด้วย เออใครจะถือสองมือวะ <laughs> ก็นี่นะครับก็ขับรถมือเดียวด้วยนะครับก็ไม่อยากจะ ก็อยากจะมีสมาธิขับรถนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูผมแล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับผมก็ ผู้ติดตามวันนี้ก็สองร้อยหกสิบเอ็ดคนแล้วครับผมในเวลาสี่เดือนจะห้าเดือนแล้วทุกคนเพราะ ก็มันก็ต้าประมาณนี้นะครับผมเพราะผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะ เพราะถ้าช่วงแรกๆก็จะลงสองวันคลิปสองวันคลิปแล้วบางวันก็วันละคลิปวันละคลิปแต่ช่วงนี้ก็ สัปดาห์ละคลิป สองสัปดาห์คลิปอย่างนี้ ไม่ได้นะครับทุกคน ขอรถแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าพูดจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ เพราะว่าโทรศัพท์ผมเหมือน อันนั้นมันมันไม่ดีครับโทรศัพท์ไม่ดีอะพวกหูฟัง พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับ นี่ก็ศูนย์ครับ ถึงศูนย์แล้วครับ เอ่อเดี๋ยวเลี้ยวซ้าย ลอดใต้สะพาน ก็จะขึ้นไปรับรถนะครับทุกคน ขับยากๆหน่อยนะ ผมขอตัดคลิปไปไปเวลาที่มันถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าขับยาก นี่ก็ ใกล้ถึงไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคน แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะถึงหออุดมภาพนะครับ ชื่อ เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็เดี๋ยวพอเวลาทำเรื่องทำอะไรเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวจะถ่ายคลิปรถให้ดูนะครับ ก็โอเคครับหลังจากออกรถเสร็จเรียบร้อยครับก็เอามาจอดบ้านอะไรเรียบร้อยครับทุกคน ก็จะได้ประมาณประมาณนี้นะ สำหรับรถก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะเพราะว่ามันเดิมๆนะทุกคน ก็มาแบบนี้นะครับทุกคน นี่เอาไปแทงหวยได้นะ โดยรวมก็ ไม่มีอะไรมากนะทุกครับ คันก็จะใหญ่ๆหน่อยนะ ก็ สภาพโดยรวมก็จะมานี้นะก็จะยังไม่แต่งอะไรนะทุกคนก็จะแบบไปขี่ไปเที่ยว เที่ยวเล่นเพชรบุรี เที่ยวถ่ายคลิปเที่ยวให้ทุกคนดูก่อนนะครับผมเพราะว่า อยากใช้งานก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นมือคันนู้นนะ คันนี้นี่ เอาไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นซาก ไม่ได้ขี่เลยนะคะเนี่ย พอมันขี่ไม่ได้มันต้องอุดกาตลอดนะทุกคน นี่ก็ จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนที่เอารถมาก็ เพื่อจะมาทำคลิปนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ให้ผมได้ทำคลิปต่อไป อยู่กับทุกคนนานๆครับผมอยู่กับคนดูนานๆนะครับ ก็มีโอคงจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับทุกคน นอกจากผมจะฟ้านเป็นลูกห้าจุดสาม วาล์วเดิมนะครับทุกคน เพราะว่ามีโอมัน ดูทรงแล้ว ยิ่งลูกโตยิ่งไม่ไหว ต้องไล่เยอะแยะมากมาย ก็ไม่น่าไปทำเลยนะก็ คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามผมด้วยนะครับ ชู ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ